<ST S> เห็นข่าวเสืเส้อแดงแสดงแสดงนะผมก็อยากให้แยกแดงไปเลยครับผมแดงรักทักษิกนกะแดงไม่รักทักสินไปเลยครับผมอาแดงรักเพื่อไทยกะแดงไม่รักเพื่อไทยครับผมอยากให้แยกกันเลยนะครับต่อไปนะครับคนที่ใส่เสื้อแดงนะขอร้องอย่างโปรดระบุตัวตนที่แท้จริงเลยนะครับผม โปรดระบุตัวตนที่แท้จริงเลยนะครับว่าคุณเป็นแดงอะไรแดงรักทักษิณกับแดงรักเพื่อไทยโอเคนี่เป็นแดงเดียวกันแต่ถ้าเป็นแดงที่ไม่รักทักษิณกับเป็นแดงที่อื่นเนี่ยมันใส่เสื้อแดงแล้วก็มึงเป็นแดงที่อื่นไม่ต้องมานับกันว่าเป็นแดงเดียวกันครับผมครับต่อไปขอให้แยกแยะสีออกให้เป็นเลยถ้าแดงก็แดงแดงแดงเขียนว่าแดงรักทักษิณแดงรักเพื่อไทย ใช่อีกแดงหนึ่งพวกแดงแดงรักชาติรักศาสนารักอะไรก็ว่าไปรักแล้วแต่คุณจะรักรักอะไรก็แล้วแต่เทวดาฟ้าใสอะไรคุณรักอะไรลักก็ไปคุณก็สกินข้างเสื้อคุณว่าแดงไม่เอาทักษิณอ่าถูกต้องไหมต่อไปนี่อหละอยากให้แยกจริงนะบอกตรงนะผมเห็นพวกเอาเสื้อแดงไปหากินนี่ผมโคตรเกลียดเลยนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ที่จริงผมไม่ได้มีทรงดีสีดงสีแดงสีบ้าสีบออะไรหรอกนะผมก็สีธรมธรมดาคนธรรมดาคนรักทักษิณแค่นั้นเองคนรักพรรคีีมาจากในยุทักษิณแค่นั้นเองผมไม่มีอะไรแต่ผมอยากให้ไอ้พวกที่ใส่เสื้อแดงเอาเสื้อแดงไปหากินนะทั้งหมดนะสกีนข้างเสื้อมาเลยว่ามึงแสดงอะไรแดงรักทักษิณแดงรักเพื่อไทยมึงก็เขียนแดงทักษิณแดงเพื่อไทย ถ้าไอาแดงที่มันไม่มีตัวตนอะไรมันมันก็หมายความว่าพวกนั้นก็แดงไม่รักทักษิณแดงไม่เอาใครอย่างนั้นอ่ะมันก็แยกแยกกลุ่มไปเลยครับผมอ่าคลิปนี้ก็อยากมาพูดแค่นี้แหละครับผมสวัสดี